สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ต้องบอกเลยว่าวันนี้อากาศ แปรปรวนมากลมแรงมากๆลมแรงสุดๆอ่ะดูต้นไม้ได้เลยครับ ขณะที่พูดอยู่ผมก็คิดว่าเสียงลมน่าจะเข้าพอสมควรนะครับ ลมแรงมาก เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆมาเก็บ พุทราหรือหมากกะทัน นะครับเดี๋ยวเก็บพุทรากันครับ เฮ้ย <laughs> กิ่งมะพร้าวร่วง เยอะไหมเยอะไหม
ว้าว เจ๊ ข้างบนก็มี
อู้เนี่ยเก็บเอามันร่วงฝนลมมันแรง
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
เอาเก็บเอาเบิร์ดนี่มั้งเนี่ยกู
ลมมันแรงลมมันแรง
แล้วมันแรงก็เลยหล่นลงมา
เก็บเอาเก็บเอา
พี่จ้าจ๋าดูดิ
โอ้ย
เหยียบเอาลูกอย่าไปเหยียบเก็บเอา
เขียวๆเนี่ย
ดกมากดกมาก
เก็บเอาไปล่างเร็ว
เอาไปล้างกิน
ดกมากๆครับดู
เก็บจากต้นไม่ได้เหรอ นี่ได้
เอาตัวนี้มันโอ้เสียดายมัน
พระเจ้าลองจับมันกินดิ
ดูเด็ดดกมาก พุทราพุทรา หมากกะทัน่
นี
ปลาหวาน
ไม่ใช่มันหมด
เก็บเก็บ
เก็บเอาที่พื้นก่อนเก็บเอาที่พื้นก่อน ลมมันแรงมันร่วงหมดแล้ว
ได้มาสองลูกอะ
ไหนมาดูดิ
ถ้าเอาไปล้างก่อนแล้วค่อยกินอะ
โอเคโอเคโอเค
เอาไปล้างก่อนนะ
ลมแรงแรงครับ
ลมแรงแล้วมันก็จะหล่นลงมา
ลูกพุทราร่วงหมด
ร่วงหมดเลย
พุทราหวานหวาน
ลูกเต็มเลยอะ
หอมหอม
หวานอร่อยอร่อย ชอบของหวาน พ่อไปเก็บดูนะ ว้าว
มาน่ะน้องพิวก็เยอะข้างบนก็เยอะเอาเก็บเก็บเร็ว
ไปสไลเดอร์ ไปเก็บแล้วน้องพี่ไว้ลงมาพี่ดิ ได้
เอาขึ้นไปลงไปขึ้นไป
จะไปแล้วนะ
โอ้ยเนี่ย
ไป ลงมาเลย ลงมาแล้ว มีกบ
นุ่นไปเก็บกับพี่ปายเลย
เดี๋ยวนั้นมีคางคกอยู่ไหนนะ
เก็บเอาข้างล่างลูกเก็บเอาข้างล่างก่อน มันร่วงเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะเน่า
ไม่ได้ โอ้คนน้องไปโอ้
ได้แล้ว พระเจ้าได้แล้วสีเขียว
โอเคเก็บข้างล่างเลยลูกนี่มันร่วงนี่ตรงนี้พี่ปายเนี่ย
สีเขียวหวานหวาน ตรงนี้
นู่นตรงนู้นด้วยนู่นนู่นเห็นไหม นู่นแหละ เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
เก็บตัวมันร่วงมันที่ได้
ลมมันแรงแรงลมแรงมันเลยร่วงหมดแล้วเนี่ย
ใช่ลมแรงแล้วมันก็ขยับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้แล้วมันก็หล่นลงมาอ้าว
ปั้นไปดูดิตรงนู้นน่ะดกมากเลย
หนูได้มา3 ลูกลูกใหญ่มาก
นู่นไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้น
ไปเลย
ลงไปด้านล่างลงไปด้านล่าง
ป้าดูสิหนูได้มา3 ลูกเลยอ่ะ
ใครอยู่น้ำบ้างหรอ
ลงไปด้านล่างนู่นน่ะลงไปลงด้านล่าง เดินลงไปแล้วก็มองขึ้นมามันจะเห็น
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว เยอะมาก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 
มันจะร่วงหมดแล้ว ลมมันแรงมากนู่นน่ะกองนู่นน่ะข้างล่าง
เยอะมากมากอะดูดิ มีแต่ลูกเลยอะ ใส่เสื้อยืดใส่เสื้อ
ลองชิมดูดิ กินสดๆ
คาต้นปะ ต้องคาต้น
เด็ดออกมาเด็ดออกมาเด็ดออกมา ลองชิมดูดิมันยังไม่สุกมั้งน่ะ
มันชอบกินสีเขียวอย่างเงี้ย
เนี่ยร่วงแล้วเห็นไหม
โอ้ย
อร่อยไหม อร่อยนะ
หวานเนี้ย
หวานนะ
เก็บเอาลูกเก็บเอาที่ได้ นี่เรามันก็ล่นเบิดเลยนี่
ฮะ
เอาเมล็ดมันไป
ต้นนี้มันมีหนามนะ
นะชิมมันด้วยชิมด้วย เป็นไงบ้าง
มันจะหวานหวานอร่อย
อร่อยไหม
เม็ดมันไปอ้าวแต่ไปบ้านยายไม่ได้นะ
อร่อย สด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 อ้าวน้องทิวกินสดสดเลย
แล้วก็
ทิวกินสดสดให้ดูหน่อย เป็นไงเดี๋ยวบอกหน่อย
หวาน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
หวานเปรี้ยวๆอร่อย
เอาตัวนี้มันร่วง ถ้าตัวไหนมันยังไม่ร่วงแสดงว่ามันยังแน่นอยู่มันยังไม่สุกดี
โอ้ย เกี่ยวเอาเสื้อเขาไว้ทำไม
ลมก็แรงแรงครับ พาเด็กๆมาเก็บพุทราหมากกะทัน มีต้นเดียวครับ แต่ดกมาก พุทราหวาน เก็บด้วยกินด้วย อะไรครับเนี่ย
เป็นอะไรก็ไม่รู้หนูไม่รู้จักแต่หนูเคยกินอร่อยมาก
เอาชิมให้หน่อยเอาชิมให้ดูดิ
มันหวานมาก
เอาไปยืนอยู่กับพี่ปายดิ
ย่ามันคืออะไร
จ้า จ้า
พุทรา
เอามาหันหน้ามาพี่ปาย
พุทรา
หันหน้ามาหันหน้ามา
อะไรหวาน ใช่ลูกนี้ หวานเปรี้ยว แก เปรี้ยว
เออมันก็ยิ่งลงเลย เอาแม่มันไปฝังใส่ เมื่อบ้านยาย
หมากกะทัน
นะ
ไป
ครับ
อร่อย
โอ้ลงสุด
ลมแรงแรงนะ
ต้องเอาไปล้างปอกเปลือก
กินมะขามแบน
ไปเดินไปนู่นเดินไปนู่นไปเถียงไป
ก่อน
จะไปใกล้โคกข้าวนี่ลูกมา
เถียง เดินไปเถียง ไปเปิด ไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่มันล่วงๆพอลมมันแรงแรง ไหนมาดูดิ ได้เยอะไหม นี่ไง ลูกสวยมาก
โอ้ ดีนะเมื่อกี้ลูกไม่ได้ไปเล่นต้นมานะ
มันร่วงใช่
ไปก้านมันร่วงมาพอดีเลยเมื่อกี้
ไปครับกลับ เถียงนา
กับเถียงนาใหญ่
อันนี้กระท่อมของ ทวด ลมแรง อากาศเย็นสบายแดดนะ แต่อุณหภูมิประมาณ20-21 องศา มีแดดครับแต่มันไม่ร้อนครับน่าเปิ้ลเนาะ
ใช่
มีแดดแต่ไม่ร้อน
มันก็เลยกลายเป็นอุ่น
ลมเย็นสบายมากเลยกลับไปเนี่ย ดำปิดปีเลยแหละครับตากแดดทุกวัน
ตากเลย
นอน กางเต็นท์นอนตรงนี้เลยเมื่อคืนนี่ฮะ วันนี้พา เด็กๆมาเก็บหมากกะทัน
พุทรา
กลับเถียงนากัน ลมก็แรงแรง ไปแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะครับ
โอ้ ลืมเอากระปุกน้ำมา
รถจะ พี่ปาย มาปิดคลิปให้คุณพ่อหน่อย
อร่อยนะ
อร่อยไหม
เนี่ยเก็บได้เยอะเลยครับ
หนูจะไปเอาน้ำมาล่าง
นี่พี่ปายก็อยู่ตรงนี้
แม่เดินไปเอากระปุกน้ำพี่ไปก่อน
โอเค พี่ปายคะ
เอาไปแล้วแม่ไม่ได้เอามา
ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ เมื่อกี้ไปทำอะไรมา
ไปเก็บพุทรา
พุทราอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อ่ะ ไปแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะครับ
ใช่ กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งไปแล้ว สวัสดีครับพี่ปาย สวัสดีครับ เพื่อนชม บ๊ายบาย ไปแล้ว